ที่ซานดิเอโกสหรัฐอเมริกานะครับมีโครงการ Moonlight Meditation ซึ่งเป็นกิจกรรมฝึกสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่น ในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบสี่ ท่าน โดยก่อนที่ทุกท่านจะได้นั่งสมาธิก็ได้ร่วมกันนะครับทำกายให้สบาย ด้วยการฝึกลมหายใจ ยืดกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายร่างกาย จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ โดยมีพระปลัดอนุชิต ติกขวีโร เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก โดยท่านได้แนะนำวิธีการนั่งสมาธิ และได้แนะนำศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด หลังจากที่ท่านได้นำนั่งสมาธิและแผ่เมตตานะครับ ทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดประทีป ก่อนที่จะเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับ ก็คือช่วงถามตอบข้อสงสัย และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิ โดยพระอาจารย์ก็ได้ชี้แนะความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำวิธีหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด การนำสมาธิเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งได้แนะนำความสม่ำเสมอ และการสังเกตในการปฏิบัติธรรม ซึ่งในครั้งนี้ผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ ทุกท่านก็ต่างมีความสุขกับการได้มาร่วมกันเข้าถึงความสุขภายใน ซึ่งการที่ทำอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เป็น World Peace Through Inner Peace ครับ คือสันติภาพภายนอกนั้น เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจนั่นเอง อีกทั้งทุกท่านจะได้ทำหน้าที่ของยอดกัลยาณมิตรนะครับ เชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมกันเข้าถึงความสุขภายในที่เกิดขึ้นภายในใจของทุกท่านนะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้รักสันติภาพทุกท่านครับ